ตัดไฟกับตัดใจ เบรกเกอร์ตัวนี้มีปัญหาโยม ก็เลยนึกถึงว่า ถ้าตัดไฟ ไฟดับหลายดวงเลยนะ ไฟตั้งหลายดวงนี่ดับจากเพียงแค่การตัด ตัดเพียงแค่ตัดเดียว ก็เลยทำให้นึกถึงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะแก้ไขกำลังนึกถึงอยู่ว่า ถ้าหากว่า นะเราตัดใจตัดใจจากอะไรสักอย่างหนึ่ง เรายอมตัดใจจากการเช่นว่าบางคนเล่นยาเราตัดใจจากการเล่นยาสักอย่างหนึ่ง เพื่อนไม่ดีที่จะชวนไปเล่นยาเขาก็ไม่อยากคบเราเขาก็จะหายไป โรคภัยไข้เจ็บที่มันจะเกิดขึ้นจากการเล่นยามันก็หายไป อนาคตที่มันจะเสียจากการเล่นยาก็หายไป ตำรวจที่จะมาบ้านเราบ่อยๆก็หายไป อะไรหลายอย่างหายไปอนาคตลูก ที่ไม่ดีก็หายไปเพียงแค่ตัดใจจากการเล่นยาว่าเราไม่เล่นแล้ว เนี่ยเพียงแค่ตัดไฟ มันก็ดับตั้งหลายดวงอะไรที่ไม่ดีไม่ดี มันดับไปหมดเลย นะฉะนั้นก็เลยเป็นข้อคิดสักนิดหนึ่งว่าแค่เราตัดใจจากอะไรสักอย่าง ตัดใจจากการ คิดไม่ดีการพูดไม่ดีก็หายไปการทำไม่ดีก็หายไปตัดใจจากการพูดไม่ดีกระบวนการคิดที่จะ คิดพูดไม่ดีครั้งต่อไปมันก็จะหายไป อะไรหลายอย่างมันก็ดีขึ้นจากการที่ยอมตัดใจ แต่ก็ไม่ใช่ง่ายนะไม่ใช่ง่ายจากการที่จะตัดใจจากอะไรสักอย่างแต่ก็ต้องฝึก ฝึกตัดใจไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูแลระบบไฟนิดนึงนะว่า เขามีปัญหาก็จึงขอให้เป็นข้อคิดว่า ตัดไฟกับตัดใจนะก่อนที่จะแก้ไขก็ได้ธรรมะสักตอนหนึ่งก็ขอเจริญพรเดินมาตัดไฟก็เลยนึกถึงคำว่าตัดใจ ขอเจริญพร